ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของพลังงานด่วนๆที่เราใช้กันเวลาขี่จักรยานหรือออกกำลังกายหลายๆคนก็คงนึกถึงเจลพลังงานใช่ไหมครับวันนี้มาฟังสาระเกี่ยวกับเจลพลังงานกันดูฮะแล้วคุณอาจจะคิดใหม่ในการเลือกใช้เจลพลังงานเป็นอาหารหลักในการปั่นจักรยานของคุณเจลพลังงานก็คือพลังงานแบบเหลวที่ให้พลังงานอย่างรวดเร็วฮะแตกต่างจากอาหารที่เป็นของแข็งเพราะว่าร่างกายสามารถดูดซึมและนำเอาพลังงานไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว keyword ของมันอยู่ตรงนี้นี่เองครับผมอย่างรวดเร็วดังนั้นนักจักรยานอาชีพจึงเลือกใช้เจลชนิดนี้ในจังหวะที่เขาต้องการได้รับพลังงานอย่างรวดเร็วเช่นก่อนการขึ้นเขาก่อนการ sprint ทำให้นักปั่นสมัครเล่นหลายๆคนมองว่าถ้าอยากจะปั่นจักรยานให้แรงๆก็ต้องพกเจลแบบนี้ไปกินระหว่างทางด้วยถ้าอยากจะปั่นจักรยานกันยาวๆ100 120 กิโลถ้าเกิดจะใช้เจลแบบนี้เป็นอาหารหลักแล้วแล้วก็คงต้องกินกันเป็นครึ่งโหลเลยทีเดียวซึ่งนั่นไม่ดีแน่ๆกับตัวเราครับเพราะอะไรเจลพวกนี้ส่วนใหญ่มีความเข้มข้นสูงครับนอกจาก